ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ แคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผม อ่าประตูนะครับประตูห้องน้ำนะครับ แคะแซะแงะจะพามาดูวิธีการติดตั้งวงกบประตูห้องน้ำนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นเอ่อสองช่างนี้แล้วกันนะครับ ช่างมอสกับช่างกดนะครับผมก็ เอ่อกำลังจะติดตั้งวงกบนะครับผมวงกบนะครับ ทำไมนะครับวงกบพลาสติกหรือวงกบ พี วี ซี อันนี้นะครับจะต้องใช้กาวร้อนช่วยด้วยใช่ไหมพี่กดพี่กด
ใช่ครับ
นี่นะครับก็ใช้หยอดนะครับใช้หยอดไม่ใช่ใช้เทนะครับใช้หยอดจึ๊จึ๊ ครับแค่นั้นเองมือสั่นนะครับมือจะสั่นนะครับโอ้ นะครับนี่นะครับผมก็มือสั่นเล็กน้อยนะครับก็ใช้ตัวช่วยแล้วกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวช่วยนะครับกาวร้อนนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยจับงานก็แล้วกันนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ประตูเอ่อวงกบ พี วี ซี นะครับ ก็พี่กดกำลังเอ่อติดตั้งก็แล้วกันนะครับ ทำเข้าวงกบอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเป็นช่างไม้นะครับก็จะเป็นเข้าเดือยนะครับมันเป็นเดือยนะครับสำหรับเอ่อวงกบนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่กดก็เอาวิธีการนะครับ ใช้กาวร้อนช่วยนะครับก็ดูด้านล่างนะครับให้ได้ฉากก็แล้วกันนะครับ นี่ครับเอาฉากจับด้วยยังไงก็ไม่ลืมครูนะครับ นี่นะครับลักษณะวิธีการ ติดตั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่พี่กดยิงนะครับก็เขามี สกรูมาให้นะครับแล้วก็ มี มีที่ยิงไว้ให้นะครับ มีรูไว้นะครับส่วนที่เหลือนะครับที่ใช้กาวร้อนเพื่อที่จะทำการทำให้ ได้ฉากดีแล้วก็สนิทด้วยนะครับจับฉากด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านนี้ฝั่งนี้ก็มีที่ยิงน็อตเหมือนกันนะครับ วางพี่มอสจะเตะกาวร้อน นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ ใส่กาวร้อนนะครับจับฉากด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมฉากจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเข้าฉากได้นะครับแล้วก็หยอดกาวนะครับ นี่นะครับ ทำเหมือนชำนาญนะครับ ชำนาญหรือทำนานนะครับ ใจเย็นๆนะครับระวังจะหลุดฉากนะครับ เอาฉากจับด้วยนะครับ ระวังจะหลุดฉาก นี่นะครับก็จะเป็นเอ่อ เป็นวิธีการเอ่อ ใส่ใส่เอ่อเขาเรียกอะไรวงกบก็แล้วกันนะครับวงกบ PVC นะครับก็ทำการกลับด้านก็จะให้สนิทแบบนี้นะครับแล้วก็หยอดกาวนะครับ นี่ครับดูธรรมดามันอ้านะครับ ก็จะหยอดเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ตรงที่พี่มอสนะครับนี่ครับอ้าขนาดนี้เลยน่าเกลียดมาก นะครับก็ หยอดกาวร้อนนะครับช่วย แหมจับไว้สักแป๊บหนึ่งกั้นหายใจไว้อึ๊บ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 นะครับนี่ของพี่กดใช้ได้แล้วนะครับ แข็งตัวได้ไวนะครับ ไม่รู้ว่าตรงพี่มอสนะครับ เป็นไงยังไม่อยู่มันออกก่อนนะครับเพราะว่าด้านล่างจะติดนิดหน่อยนะครับก็จะทำให้กว้างอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการติดตั้งวงกบนะครับ อ่ะออก นี่นะครับเราก็จะทำการนะครับ ขยับให้เข้าที่เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม ก็เราจะทำการยึดหนึ่งข้างนะครับยึดยังไงนะครับวิธีการยึดนะครับก็จะทำการนี่ครับพี่มดยึดด้านในนะครับ ก็จะยิงสวนเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับยึดจับเลยนะครับยึดยึดยึดด้านในอย่างนี้เลยนะครับพี่กดก็ดูข้างนอกนะครับ นี่ครับแทงจากด้านขวานะครับ แทงจากด้าน ก็นี่นะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็นะครับพี่กดกับพี่มอสนะครับก็จะใช้นะครับเอ่อสมาร์ทบอร์ดแปดมิลเหมือนกันนะครับมาทาบนะครับ ก็จะดูแลจะแลดูมีมิตินะครับผมนี่ครับก็จะดูเป็นวงกบนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับติดตั้งไปหนึ่งด้านก่อนนะครับให้มันเอ่อให้เป็นตัวแม่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมนี่นะครับวิธีการนะครับเราก็จะต้องยิงสวนเข้าไปด้านนี้เหมือนกันนะครับสำหรับขาวงกบนะครับ
อะไรอยู่นอกวะ
นี่ครับ ก็จะยิงยิงสวนจากด้านนี้เข้าไปนะครับ
ดูบางลม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ายิงยึดเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะทำการยิงยึดตรงนี้นะครับ อ่าแต่เราจะใส่บานก่อนนะครับใส่บานใส่บานพับก่อนนะครับดูว่าเอ่อเอ่อตัววงกบนะครับจะสะดวกหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับวิธีการติดบานพับนะครับนี่นะครับเวลาติดบานพับนะครับให้เรานะครับเอ่อปาดข้างนี้ออกด้วยนะครับทำไมต้องปาดพี่กด
มันเป็นเนินครับ
มันเป็นเนินนะครับเป็นเนินเป็นนูนนะครับมันจะค้ำนะครับ ใส่กี่ตัว
สามครับ
สามตัวนะครับทำไมไม่ใส่ตรงกลางนะครับผมเพราะว่า
ก็ข้างบนรับน้ำหนักครับข้างล่างไม่ได้รับน้ำหนัก
อ่ามันรับน้ำหนักนะครับพี่กดก็อธิบายเอ้ยอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมืออันนี้นะครับ มีคัตเตอร์ก็เอาได้นะครับ แต่อันนี้พี่กดทำให้ดูนะครับ ง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับว่ามันก็จะเรียบนะครับ จะเรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางนะครับ วางบานพับเลยนะครับ นี่นะครับพี่มอสบอกว่าพร้อมใส่นะพร้อมใส่ ใส่อย่างเดียว นี่ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะลงไปเลยนะครับ ลงไปต่ำเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อด้านล่างนะครับ ก็จะไม่ได้รับน้ำหนัก รับน้ำหนักก็จะอยู่เอ่อบานพับสองตัวบนนี้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า ด้านล่างนะครับ ห่างกับเขาเยอะเลยนะครับ เอาตรงมือนะพี่กด เอาขึ้นมาตรงมือหน่อย เออ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับ บอกเลขสวยนะครับ ก็นี่นะครับอ่าสวยงามนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็ วิธีการติดวงกบและบานประตูนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ บานพับนะครับ ก็จะมีหนึ่ง แล้วก็สองแล้วก็สามนะครับผมอ่าสามจุดนะครับผมนี่ครับ ก็วิธีการติดวงกบและบานพับ PVC ง่ายๆนะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากนะครับผมก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด ดี ไอ วาย ครับผม
นี่ครับช่างกด ดี ไอ วาย นะครับ ก็จะมีงานช่างเยอะแยะนะครับในในช่องพี่กดนะครับ ก็แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่มอสด้วยนะครับ ชื่อช่องอะไรนะพี่มอส
ผมมอไซค์ซิ่งครับ
โกมอสสายซิ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ปะยางมั่งเปลี่ยนโซ่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเข้าไปดูในช่องพี่มอสนะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ